สวัสดีครับอยู่กับบังแจ็คพาลุยนะครับนี่ครับเรือดูดทรายครับ เออเรือดูดทราย เรือดูด ขึ้นท่อมานี่ครับ เออ ดู น้าทำแหครับ กำลังจะลง เตรียมตัวลงไอ้มูลครับ <laughs> นี่ครับมาดูตรงทรายขึ้นนะครับเนี่ยเขาดูด เรือดูดขึ้นมานะครับจะมา พักอยู่กับบ่อตรงนี้ครับ นะครับบ่อพัก พักทรายนะครับ ดูดมาแล้วก็มาพักอยู่ตรงนี้ครับ เออ ก็ถอยไมโครมีไมโครเราถอยขึ้นไปโน่น ก็ตัก ใส่รถ บรรทุก เพื่อไปจำหน่ายต่อครับ